แน่นอนว่าคนที่เข้ามาดูในคลิปนี้ ส่วนใหญ่ก็เป็นคนที่พอร์ตแตกใช่ไหมครับ กราฟที่วิ่งมาถึงณจุดนี้นะครับ เป็นจุดที่หลายคนกำไรอย่างมหาศาล หลายคนก็พอร์ตแตกซ้ำๆ จนทำให้รู้สึกว่าอยากจะเลิกที่จะเทรด ผมอยากให้คุณรู้ไว้นะครับว่าไม่ว่าคุณจะฟังมาจากที่ไหน ที่เขาบอกว่าการพอร์ตแตกในการเทรดเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดา เป็นเรื่องธรรมชาติ ลองฟังสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้ดู ถ้าคุณมองว่ามันเป็นการพนัน แน่นอนมันมีได้และมีเสีย มันมีพอร์ตแตกแน่นอน แต่ถ้าคุณมองว่าการเทรดมันคือการลงทุน หรือเป็นธุรกิจอย่างหนึ่ง การพอร์ตแตกนั่นก็หมายความว่าธุรกิจของคุณเจ๊งหรือล้มละลาย ถ้าเรามองในมุมของธุรกิจ คุณก็คงจะไม่มองว่าสาเหตุมาจากธุรกิจของคุณ หรือระบบเทรดของคุณ คุณต้องมองจากจุดที่ถูกต้องที่สุดนั่นก็คือตัวคุณ คุณบริหารธุรกิจล้มเหลว ก็เลยทำให้ธุรกิจไปต่อไม่ไหว ไม่ว่าจะเป็นการจัดการในหลาย ๆ ด้าน รวมถึงการบริหารจัดการเงินทุน การบริหารอารมณ์และเวลา ถ้าคุณมองว่ามันคือธุรกิจ คำถามก็คือ มีธุรกิจไหนที่ลงทุนน้อยแต่ได้กำไร สองร้อยถึงสามร้อยเปอร์เซ็นต์ ในทันทีเลยไหม ถ้ามองในมุมธุรกิจ ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีแต่ธุรกิจที่ลงทุนมหาศาล เก็บกำไรต่อปีกี่เปอร์เซ็นต์ก็ว่าไปนะครับ อาจจะ สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ธุรกิจ แต่แน่นอนไม่มีธุรกิจไหนที่ใช้เงินน้อยไปหาเงินมาก วันนี้ถ้าคุณพอร์ตแตกอยู่ ไม่ใช่เรื่องปกติ ไม่ได้เป็นสาเหตุจากระบบเทรด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เป็นสาเหตุหลักมาจากการบริหารจัดการเงิน คลิปนี้ไม่ได้มีเจตนาชี้นำในเรื่องของการตัดสินใจในการลงทุน การลงทุนหรือการเทรดเก็งกำไรในตลาด Forex ทองคำหรือ ซี เอฟ ดี ผลตอบแทนในอดีตไม่ได้การันตีผลตอบแทนในอนาคต ผู้ชมควรศึกษาและทำความเข้าใจถึงความเสี่ยงก่อนการตัดสินใจลงทุนด้วยตัวเอง ทั้งนี้ผู้จัดทำไม่ได้มีส่วนรับผิดชอบใดๆ ต่อความเสียหายหรือกำไรที่เกิดขึ้นจากการนำข้อมูลในคลิปนี้ไปใช้นะครับ คุณลองสุดโต่งในสองทิศทางดูนะครับ ถ้าคุณเทรดโดยที่ไม่ใช้การ Money Management เลย เทรดตามเงื่อนไขอย่างเดียว แล้วก็ Over Trade ด้วยนะครับ กับการที่คุณ Money Management และคุณเทรดโดยที่ไม่ได้ใช้เทคนิคอะไรที่ซับซ้อนเลย และใช้ อี เอ็ม เอ เพียงแค่เส้นเดียว ลองคิดดูเล่นๆนะครับว่าแบบไหนทำให้คุณพอร์ตแตกได้เร็วที่สุด และยิ่งทำซ้ำก็ยิ่งพอร์ตแตก และแบบไหนทำให้คุณอยู่รอดในตลาดได้ และยิ่งทำซ้ำก็ยิ่งเข้าใจตลาดมากยิ่งขึ้น คุณเริ่มต้นจากการเทรดโดยการที่ใช้พอร์ต หนึ่งพัน เหรียญ กราฟลงมาอยู่ด้านล่าง อี เอ็ม เอ คุณก็ sell โดยใช้ lot size ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เพียงออเดอร์เดียว ผ่านระยะเวลาไป หนึ่ง วัน สอง วัน สาม วัน กราฟเหนือราคาขึ้นมายืนอยู่เหนือ อี เอ็ม เอ คุณ cut ไม้ sell sell ที่จุดนี้คุณมา cut ที่บริเวณโซนนี้ คุณ cut ไปที่ เจ็ดร้อย จุดก็คือ เจ็ด เหรียญ คุณเปิด buy ใหม่นะครับ ผ่านไป สอง วัน หนึ่ง วัน สอง วัน กราฟก็ลงมา คุณก็ cut ตรงจุดที่กราฟลงมาปิดแท่งพอดี จุดนี้คุณ cut ไปที่ สองพัน จุดก็คือ ยี่สิบ เหรียญ คุณ cut ไปแล้วกว่า ยี่สิบเจ็ด เหรียญ แล้วคุณก็เปิด sell อีกนะครับ อันนี้คือการเทรดแบบไหลตามกระแส คุณไม่ได้ใช้เทคนิคอะไรเลย ถ้าเราซื่อตรงและชัดเจนต่อจุดเข้าของเราอย่างใดอย่างหนึ่ง เราก็สามารถทำกำไรได้ จุดนี้ sell นะครับ กราฟดันราคาขึ้นมา เปลี่ยนเทรนนะครับ ที่จุดบริเวณโซนนี้ คุณก็ cut เพิ่มไปอีก สองพัน จุด ตอนนี้คุณติดลบอยู่ที่ สี่สิบเจ็ด เหรียญ เมื่อคุณ cut เสร็จคุณก็เปิด buy นะครับ บึ้งขึ้นไป กราฟดันราคาขึ้นไปนะครับ จุดนี้มีข่าวทุบลงมา แต่กราฟไม่สามารถยืนใต้ อี เอ็ม เอ ได้นะครับ คุณก็ run ไม้ buy ต่อไปเรื่อยๆ ผ่านไป หนึ่ง วัน สอง วัน สาม วัน สี่ วัน ห้า วัน หก วัน วันที่ เจ็ด คุณเห็นกราฟลงมานะครับ คุณก็เปิด buy วันที่ แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง วันที่ สิบสาม กราฟก็ยังไม่ลงมาใต้ อี เอ็ม เอ นะครับ จุดนี้คุณ run มาที่ หนึ่งหมื่นหกพัน จุด ออเดอร์แรก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง บวกกำไรอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ เหรียญ จะเห็นว่ากำไรในออเดอร์เดียวนะครับ สามารถครอบคลุมออเดอร์ที่ขาดทุนไปได้ทั้ง สาม ออเดอร์เลยนะครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างนะครับ ไม้ run นะครับ ผมก็เลื่อน เอส แอล มากันเรื่อยๆนะครับ อ่า เนี่ยนะครับ ก็เลื่อน เอส แอล มากันทุนไว้เรื่อยๆนะครับ run อยู่ตอนนี้นะครับ จากออเดอร์นี้ขึ้นไปนะครับ หลอตเล็กๆนะครับ run อยู่ สี่หมื่น กว่าจุดนะครับ ใช้เทคนิคง่ายๆนะครับ ไม่ได้มีอะไรที่ซับซ้อนเลยนะครับ แต่ว่าผมดูใน เอช โฟร์ นะครับ อุปสรรคของคนที่ run trend ในไม้ buy นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น swap นะครับ กรณีที่ run trend ฝั่ง buy นะครับ swap ก็จะเป็นลบนะครับ เพราะฉะนั้นผมแนะนำให้ใช้โบรกเกอร์ที่เป็น free swap อย่างโบรกเกอร์ ไอ ยู เอ็กซ์ เริ่มต้นเทรดด้วย spread หก จุดที่สุดของความได้เปรียบในการเทรดทอง ต้องโบรกเกอร์ ไอ ยู เอ็กซ์ ยิ่งเทรดมากยิ่งกำไรด้วยโปรแกรม Lotback สะสมคะแนนทุกการซื้อขายแลกเปลี่ยนเป็นเงินสดหรือโบนัส ปลดล็อกทุกข้อจำกัดในการทำกำไรด้วยบัญชี free swap รับ สามสิบ เหรียญเปิดบัญชีง่ายๆได้ด้วยการคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ การันตีด้วยใบอนุญาตมาตรฐานระดับสากล เพิ่มความปลอดภัยสบายใจในการเทรด ด้วยใบอนุญาต เอฟ เอส ซี เอ และ เอ็ม ไอ เอส เอ ฝากเริ่มต้นเพียงแค่ สิบ เหรียญถอนไวกว่าใครทันใจนักลงทุน ตอบทุกคำถามเคลียร์ทุกข้อสงสัย ด้วยแชท support ไทย ให้บริการทันใจตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สู่หนทางทำกำไรแบบมืออาชีพ ต้องรีบใช้โบรกเกอร์ ไอ ยู เอ็กซ์ สิ่งหนึ่งที่อยากจะให้เข้าใจนะครับ ในช่วงก่อนที่จะมีโบรกเกอร์นะครับ คนที่จะเทรด Forex ได้ต้องมีพอร์ตขั้นต่ำคือ หนึ่งพัน เหรียญ แล้วสามารถออกหลอตสูงสุดได้แค่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เท่านั้นนะครับ ถ้าคุณอยากที่จะหยุดพอร์ตแตก ผมแนะนำให้คุณสมัครโบรกเกอร์ผ่านลิงก์ใต้คลิปนี้ แล้วไปใช้บัญชีรอ เติมเข้าไปอย่างน้อย ห้าร้อย เหรียญ ออกหลอต ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เทรดทีละ หนึ่ง ออเดอร์ การสมัครผ่านลิงก์ใต้คลิปนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการสนับสนุนช่อง Kc Forex Trading นะครับ และถ้าคุณเลือกใช้ระบบนี้ ก็ขอให้ช่วยสนับสนุนช่อง Kc Forex Trading ด้วยนะครับ เมื่อคุณตัดสินใจใช้ระบบนี้ และสิ่งที่คุณจะได้ก็คือ คุณจะไม่เสียเวลาในการค้นหาระบบเทรด ไม่เสียเวลาในการลงเรียนคอร์สแพงๆ และถ้าคุณยอมรับได้ว่าในการเทรดการโดน เอส แอล เป็นเรื่องธรรมดา และหยุดค้นหาระบบเทรดที่ไม่มีการโดน เอส แอล ให้เวลาในการถือกำไรให้นานมากยิ่งขึ้น คุณก็สามารถอยู่รอดในตลาด แล้วสามารถทำกำไรได้อย่างมั่นคง และยั่งยืนสำหรับ Indicator นะครับ ก็คือ Moving Average เส้น สองร้อย นะครับ Exponential Apply to Close นะครับ เป็นวิธีการเทรดที่ง่ายๆนะครับ แต่ผมจะไม่บอกว่าเป็นวิธีการเทรดที่โง่ๆแน่นอน เพราะวิธีการง่ายๆแบบนี้แหละที่คนมองข้าม แต่มันได้กำไรจริงๆ อาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดในจุด Take Action หรือจุด เอส แอล นะครับ ใครอยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมก็ไปดูได้ในคลิปอ่านเห็นเป็นก็เห็นกำไร ก็จะเป็นซีรีส์ของการใช้ อี เอ็ม เอ สองร้อย นะครับ มีเงื่อนไขของจุดเข้าหลากหลายรูปแบบนะครับ ไปดูได้นะครับ ความยาวคลิปไม่เกิน สิบ นาทีนะครับ เน้นแต่เนื้อไม่เน้นน้ำนะครับ ดูจบครบทุกคลิป Money Management ดีๆ คุณมีกำไรแน่นอน วิธีการง่ายๆแบบนี้นะครับ คุณอาจจะมองข้ามไป เพราะมองว่าตลาดนี้มันยาก มันต้องทำกำไรในรูปแบบที่ยุ่งยากนะครับ กราฟขึ้นมายืนได้คุณเปิด buy นะครับ คุณเปิด buy ตรงจุดนี้ เอส แอล ที่ พี เอ ก่อนหน้าก็ได้แบบนี้นะครับ ตรงจุดนี้นะครับ เช่นบริเวณนี้เปิด sell นะครับ เอส แอล ที่ พี เอ ก่อนหน้า เก็บ ที พี หนึ่ง เท่า อย่างนี้ก็ได้นะครับ จุดนี้เก็บ ที พี หนึ่ง เท่าก็ได้นะครับ หรือคุณจะ run นะครับ ตาม อี เอ็ม เอ ก็ได้นะครับ run ขึ้นไป จังหวะที่เขาลงมานะครับ เป็นจุดเติมน้ำมัน ปิดเป็นแท่งเขียว หน้าที่ของคุณคือ buy เพิ่ม ปิดเป็นแท่งเขียว คุณก็ buy เพิ่ม ถ้าเขาไม่ปิดใต้เส้นแบบชัดเจนจริงก็ไม่ cut นะครับ อ่า จุดนี้ปิดใต้เส้น คุณต้อง cut ไม้ buy ทั้งหมด ทีนี้มาดูกันว่าหลอต ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ที่เข้าเนี่ย ถ้า เอส แอล สองพัน จุด คุณก็โดน เอส แอล แค่ ยี่สิบ เหรียญนะครับ แต่ถ้าคุณเก็บกำไร สอง เท่า อ่ะ จุดนี้คุณจะได้ สี่สิบ เหรียญ จุดนี้นะครับ กราฟวิ่งมา สอง เท่า คุณได้ ยี่สิบ เหรียญ สาม เท่า ได้ สี่สิบ เหรียญ เช่นเดียวกัน จุดนี้นะครับ สาม เท่า ได้ สามสิบ เหรียญ ที่สำคัญคือคุณจะรอให้มันลงมา อี เอ็ม เอ ได้ไหม ถ้ารอได้นะครับ ก็สบาย กำไรง่ายๆเลย จุดนี้เป็นจุดปิดทำกำไรทั้งหมดนะครับ ถ้ากรณีที่ไม่เก็บกำไรตามระยะ ที พี หนึ่ง เท่า สอง เท่า สาม เท่า ก็สามารถเก็บกำไรได้เต็มๆคำ โดยใช้แค่ อี เอ็ม เอ เส้นเดียว ปิดลงมาใต้เส้น เปิด sell เอส แอล ที่ พี เอ ก็หน้า เก็บกำไรได้สูงสุด ที พี หนึ่ง เท่านะครับ ที พี สอง วิ่งมาไม่ถึงนะครับ แต่กรณีที่คุณใช้เป็นไม้ run นะครับ คุณ sell ตรงจุดนี้ เอส แอล ไว้ที่จุดนี้นะครับ กราฟเนี่ยดันราคาขึ้นมาปิด คุณก็ต้อง cut ทิ้งนะครับ จุดนี้คุณ cut ทิ้งไปที่ สอง เหรียญนะครับ แล้วก็เปิด buy ขึ้นไปใหม่ อ่า เอส แอล ตรงจุดนี้ กราฟลงมาอีกนะครับ ก็ cut ทิ้ง ปิดแท่งบริเวณนี้ cut ทิ้งที่ เอส แอล นะครับ เก้าร้อยจุดเก้า เหรียญนะครับ กราฟดันราคาขึ้นมา คุณก็เปิด buy ใหม่นะครับ กราฟขึ้นไปอีกนะครับ จุดนี้กราฟเนี่ยทิ้งตัวลงมาเคลียร์ เอส แอล กลับขึ้นไปปิดเป็นแท่งเขียว เปิด buy ใหม่นะครับ run ตาม อี เอ็ม เอ ไปเลยนะครับ ถ้า run ตาม อี เอ็ม เอ นะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ปิดกำไร วิ่งอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน จุด กราฟเนี่ย เขาจะลงมา retest ที่ อี เอ็ม เอ นะครับ ปิดเขียวก็เปิด buy เห็นไหมครับ เป็นจุดที่เขาทำซ้ำให้เราเห็นบ่อยๆ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยรอไม่ได้นะครับ รอให้เขาย่อลงมาไม่ได้ ขึ้นไปก็ไล่ sell อย่างเดียว sell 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 สุดท้ายก็ต้องมานั่งแก้พอร์ตกันอีกนะครับอลองเลื่อนกราฟไปดูในอดีตไกลๆดูบ้างนะครับ แล้วเราก็ดูตาม อี เอ็ม เอ มาเรื่อยๆนะ ถ้าใช้ อี เอ็ม เอ แค่เส้นเดียว อ่ะ โซนนี้นะครับ sell นะครับ อ่ะ เปิด buy นะครับ กราฟลงมา cut เปิด sell นะครับ กราฟลงมายาวเลย ปิดทำกำไร อ่ะ เปิด buy นะครับ กราฟลงมา sell นะครับ กราฟขึ้นไป อ่ะ buy retest อ่ะ buy นะครับ ลงมา อ่ะ cut ปิดทำกำไร ลงมา sell นะครับ ขึ้นไป cut sell เปิด buy อ่ะ กราฟก็ดันราคาขึ้นไป ปิดทำกำไร buy เปิด sell กราฟก็ลงมานะครับ ขึ้นไปปิดทำกำไร sell เปิด buy ธรรมชาติของกราฟและ อี เอ็ม เอ นะครับ คุณจะไม่เห็นการที่กราฟยืนอยู่เหนือ อี เอ็ม เอ ตลอดไปเป็นไปไม่ได้สำหรับทองคำอยู่ใต้ อี เอ็ม เอ ตลอดไปก็ไม่ได้เช่นเดียวกัน คุณอาจจะมองว่ากราฟเคลื่อนที่เร็วกว่า อี เอ็ม เอ แต่ อี เอ็ม เอ หรือกราฟเปล่าก็ไม่เคยบอกอนาคต แต่ธรรมชาติที่เขาทำซ้ำในการผันผวนตัดขึ้นลงของ อี เอ็ม เอ เนี่ยก็จะมีอยู่ให้เห็นประจำและมีอยู่ให้เห็นตลอดนะครับ นี่คือธรรมชาติที่แท้จริง เหมือนคุณหายใจเข้าก็ต้องหายใจออก ต่อให้คุณกั้นหายใจ คุณก็สามารถกั้นได้ แต่ยังไงคุณก็ต้องหายใจออกอยู่ดี กราฟยืนอยู่เหนือ อี เอ็ม เอ ถ้าเขาหลุดลงมาต่อไปเขาก็ต้องลงใช่ไหมครับ จุดนี้ลงมา retest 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 แล้วก็ขึ้นต่อนะครับ เขายืนอยู่เหนือ อี เอ็ม เอ สิ่งที่เขาจะทำต่อไปก็คือลงมาอยู่ใต้ อี เอ็ม เอ ใช่ไหมครับ แต่กรณีที่เขาไม่ลง เราก็หาจังหวะย่อเพื่อ take action อย่างเช่นบริเวณนี้นะครับ และจากที่เขาขึ้นมานาน สิ่งที่เขาจะทำต่อไปก็คือการที่เขาหลุดลงมาอยู่ด้านล่าง สิ่งที่เราทำก็คือการรอให้เขามา retest หรือหลุดเส้น อี เอ็ม เอ ขึ้นไปแบบนี้นะครับ เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นตลาดนี้เป็นตลาดของคนที่อดทนและรอได้ บริหารจัดการเงินเป็น ไม่ใช่ตลาดของนักพนัน ถ้าดูคลิปนี้แล้วเห็นว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ รวมถึงคนที่ดูคลิปแล้วยังไม่กดติดตามนะครับ ยังไงก็รบกวนกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ สามารถสมัครสมาชิกเพื่อรับแผนเทรดสังเกตการจุดที่ผม take action ในแต่ละวัน ไม่ว่าจะเป็นไม้ run หรือไม้ scalping นะครับ และยังมีระบบเทรดพิเศษสำหรับสมาชิกโกวิเคราะห์ทองคำรายวัน รวมไปถึงระบบเทรดสั้นสำหรับผู้สนับสนุน นอกจากนี้สมาชิกยังสามารถถามได้ทุกปัญหาและเคลียร์ทุกข้อสงสัยได้ใต้คลิป ใครสนใจก็สามารถสมัครสมาชิกเข้ามาได้เลยนะครับ และถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับขอบคุณสำหรับคอมเมนต์คุณภาพช่วยกันพัฒนาสังคมในการเทรด ถกประเด็นด้วยปัญญาพัฒนาสู่ความสำเร็จไปด้วยกันนะครับ สำหรับวันนี้ Kc Forex Trading สวัสดีครับ